นะครับ ถ่ายในบ้านนะครับ นี่น้องเหมียว มาให้เกาหัวแล้ว <laughs> น่ารักมาก เป็นแมวเปอร์เซียนะครับ มาอยู่นี่ <laughs> น่ารักมาก ในบ้าน มีอะไรบ้าง ในห้องนอน ของคุณป้าผมเองนะครับ โอเคส่วนอันนี้เป็นห้องพี่เล่นเกมข้างใน ส่วนตรงนี้เป็นโซฟานะครับ โซฟา ซึ่ง ถือว่าก็ มีอะไรหลายอย่างนะ ตรงนี้ก็เป็น เก้าอี้ เป็นโต๊ะสำหรับเอาอะไรวางไว้นะครับ ส่วนอันนี้เป็นเก้าอี้เป็นเก้าอี้เอาไว้นั่ง ไว้เฉยๆนั่งไว้ดูทีวีนะครับแต่ทีวี อันนี้ก็เป็นที่นอน ของคุณลุงผมเอง คุณลุงผมก็ไปญี่ปุ่น ก็เลย
ร้านนี้ทำไมขายดีจัง
ตรงนั้น อันนั้นเป็นห้องแต่งตัวนะครับอันนี้ส่วนอันนี้ก็เป็นห้องน้ำนะ ห้องในนั่นห้องน้ำ แล้วเป็นห้องครัวที่ผมไปถ่าย EP ที่แล้วนะครับ กล้องไม่ค่อยโฟกัสเลยอะ
อร่อยยังไงนี่ทั้งเข้มทั้งอร่อยซองเดียวจบจบมาก
ก็ประมาณนี้นะครับบ้านคุณป้าผมเอง แค่นี้นะครับ